React MV คิดถึงโว้ยของพี่มิกนะคะเพิ่งออกมาเริ่ม ทิชชู่พร้อมนะเพราะว่ารอบแล้วเละ พี่มิกเขาทำถึงอะแล้วเห็นว่าตัวอย่างเป็นนักคอมใช่ปะ
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเลย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธอ
โหตอนแรกนึกว่าเขาจะเล่นแค่ในมุมลูกกับพ่อแต่แบบ
อยากให้รู้ให้เห็นได้ชม
พอเห็นภรรยาด้วยคือแบบ
ว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึง
โหพี่มิกสวยมาก
แต่เวลาไม่เคยเยียวยา
สวยมาก
แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา และก็รู้ว่าวันหนึ่งมีเวลาที่ต้องลา แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน ฉันจะไม่โกรธตัวเองอีกแล้ว ถ้าฉันได้เคยเธอมาก่อน จะพูดว่ารักกับเธอตลอด มันสายไปแล้วที่การจะบอก เธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอ
คิดถึงการล้างรถของแก
ไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
คิดถึงเสียง ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
รู้ ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ยังให้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึงว่า คิดถึงว่า
คิดถึงที่สุดรักที่สุด อยากเจอที่สุดที่สุดหมดสำหรับเขา
ช่วยมาหากันบ้างได้ไหมอีกครั้งได้ไหมรับรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแค่เธออยากให้ทุกนาทีและวินาที ต้องมีแค่เธอข้างๆเสมอ ภูมิใจไหมกับฉันคนนี้คนเดียวคนนี้ยังจะเป็นกำลังใจให้ฉันมา
โอ้ยพี่มิก
อยู่ไกลไหมก็เธออีกครั้งได้ไหม เมื่อไรจะเจอ คิดถึงว่า
เขาบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก สบายใจได้ในทุก
คิดถึงว่า คิดถึงว่า
สวยมากจริง
คิดถึง จัง
ตะกี้มันตัดไปนะคะ แก็บที่ส่งข่าวโทรมา All the unforgettable memories กะโอ้โหแบบ อยากขอบคุณอุ่นว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้คนแบบ ได้คิดถึงอะนึกออกปะ เป็นเพลงที่สมมติว่าวันไหนเราคิดถึงใครสักคนมากๆแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงอะ เราก็เปิดฟังเพลงแล้วก็ร้องไห้สักรอบสองรอบ แล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ เนี่ยเท่านี้เลย